ไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนาะ
เจ้า ได้ค่ะลูก น้องไม้ยัง
ครับผม สงบมากครับ <coughs> สงบจริงๆ ทั้งหอพักน่าจะมีผมอยู่แค่คนเดียวมั้งนะสงบมาก ได้มา <coughs> มาม่า มาม่าหนึ่งอันนะครับ นี่ สิบห้าบาทแล้วก็ข้าวสิบห้าบาทอันนี้อีกสิบเก้าบาทเป็นสี่สิบเก้าเป็นสี่สิบแปดบาทแล้วก็ไอ โรตีธรรมดา เป็นแปดเอาเป็นสิบบาทนะครับทั้งหมดเป็นห้าสิบวันนี้มีแค่นี้ครับผม นี่แหละครับชีวิต ก็อย่างว่า น้ำหวานคือสิ่งที่ต้องขาดไม่ได้นะครับเพิ่มความหวานให้กับร่างกาย ปึ๊บ เราแรกกินน้ำหวานก่อน ดาของเด็กหอคนหนึ่งนะครับ มาอ้ายกินข้าวน้ำกัน มาม่านะครับน้ำมาถ้วย นี่แหละชีวิตคนเรา แล้วก็ข้าว นะครับ น่าว่าชีวิตธรรมดาของผมใช้ งบกินข้าวแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับต่อวันก็คือกินสองมื้อ มื้อเช้าหนึ่งมื้อนะครับแล้วก็มื้อเย็นประมาณนี้นะครับประมาณเวลา สองทุ่มสามทุ่มนะครับ อร่อย นี่นะครับต้องเอามาม่านี้เทใส่ในนี้เลยคลุกใส่ในข้าว อร่อยเลย อู้ shit ล้นเลยว่ะ เยอะเกินอ่าทีนี้ก็กินอร่อยเลยเอาน้ำออกมากินก่อนนะ นี่นะครับบางคนถามว่ามีคนช่วยถ่ายไหมนี่นี่นี่คนนี้ช่วยถ่ายเวลาเราก็เอา กล้องใส่ตรงนี้ตั้งไว้